ในข้อ 24 นะครับ อันนี้ก็บอกความยาวของสามเหลี่ยมมาทั้ง 3 ด้านแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องใช้พีทาโกรัสนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางของครึ่งวงกลมเป็น 70 เพราะฉะนั้นรัศมี ก็ต้องเป็น 70 หารด้วย 2 ก็จะเป็น 35 เซน นะพื้นที่ครึ่งวงกลม นึกถึงสูตรพื้นที่วงกลมก่อน พาย r กำลังสอง ถ้าเอาแค่ครึ่งเดียวก็คูณ1ส่วน2เข้าไป 2 พาย r กำลังสอง แทนค่าครับ ตัวพาย เราไปดูตัว r ก่อน r กำลังสอง r คือ35 35เป็นเลขที่ตัดกับ7ได้ลงตัว เราจึงเลือกแทนค่าพายด้วย22ส่วน7ตัดทอน11 5 55 55คูณ35 1,925พื้นที่ครึ่งวงกลมนะครับ เท่านี้นะ พื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉาก ด้าน56กับด้าน42มาตั้งฉากกัน ก็ให้ด้านหนึ่งเป็นฐาน อีกด้านหนึ่งเป็นสูงไป นะครับ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง1ส่วน2คูณ56คูณ42 2ไปตัดได้21ก็เป็น56คูณ21นะครับ1,176ตารางเซน พื้นที่แรงเงา นะครับก็คือเอาพื้นที่ทั้งหมด ลบพื้นที่ไม่แรงเงา นะพื้นที่ทั้งหมดก็คือพื้นที่ครึ่งวงกลม พื้นที่ตรงที่ไม่แรงเงาก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก1925ลบด้วย1176 ก็เป็น749นะครับ